วันนี้มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นไข่เยี่ยวม้า เอามาผัดเป๋นผัดกะเพราเนาะ โอ้ บ่ได้กิ๋นเมินละ ก็เลยมาแวะกาด มาเซาะหาซื้อใบกะเพรากำก่อน ย่ากิ๋นคนเดียวนี่มันตึงดูต่างกิ๋นเนาะ มันได้นักอะ ใค่ได้รสชาติจะใด ก็ตวยใจ๋เฮาได้หมดอะ เซาะหาซื้อครัวครบแล้ว เฮาก็ขะใจ๋ปิ๊กบ้าน กลับมาบ้านก็ขะใจ๋เตรียมครัวนะ กะเพราไข่เยี่ยวม้านี่เฮาก็จะมีไข่เยี่ยวม้า แล้วเฮาก็จะใส่หมูสับตวย แล้วเฮาก็ต๋ำพริกเนาะ พริกกับกระเทียมต๋ำเตรียมไว้เลย แล้วก็มีใบกะเพรา เฮาก็เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละ กำนี้เฮาก็จะมาง้อยเริ่มผัดกะเพรากั๋นเลยเนาะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วเฮาก็จะเอาไข่เยี่ยวม้าเนี่ยลงไปทอดก่อนเนาะ เฮาจะทอดไข่เยี่ยวม้าหื้อสุกระดับนึ่งก่อนนะ แต่ตี้บ้านชอบเอาลงไปทอดหื้อมันสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนาะ บ่ดีหื้อมันสุกเกินไป ถ้าเฮาเอาไปทอดแล้วมันสุกเกินนะ มันจะแข็งเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ตี้บ้านไหนชอบกิ๋นสุกๆ ก็สามารถทอดหื้อมันสุกได้เลยนะ ทอดเสร็จแล้วเฮาก็ตักพักไว้ก่อน แล้วกำนี้เฮาก็จะง้อยมาผัดกั๋นเลย ใจ๊น้ำมันเก่าตี้เฮาทอดไข่เยี่ยวม้านั่นนะ แล้วเฮาก็ใส่พริกกับกระเทียมตี้เฮาต๋ำไว้ ใส่ลงไปผัดหื้อมันมีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลย พอมันเริ่มมีกลิ่นฉุนขึ้นมาละ เฮาก็เอาหมูสับตี้เฮาเตรียมไว้อะ ใส่ลงไปผัดเลย ตี้บ้านนะ ผัดกะเพรานี่เป๋นเมนูหลักเลยอะ กึ๊ดหยังบ่ออก บ่ฮู้จะกิ๋นหยังดี ก็กึ๊ดเอาผัดกะเพราเนี่ย ง่ายดีเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปหน้อยนะ บ่ต้องใส่นัก แค่พอคลุกคลิกเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ใส่น้ำมันนักอะต๋อนผัด บ่อั้นเดี๋ยวมันจะติดก้นกระทะ แล้วเฮาก็ปรุงรสชาติเลย ใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็เหยาะซอสปรุงรสลงไปแหมสักหน้อยเนาะ จ้นน้ำต๋าลไป ตัดหวานสักหน้อยนึ่ง แล้วก็ผงปรุงรสใส่ลงไปเลยเนาะ เพื่อความนัว เติมพริกชูไปแหมสักหน้อย แล้วก็น้ำพริกเผาสักหน้อยนึ่งเนาะ เพื่อความกลมกล่อม ขาดบ่ได้เลยก็คือซีอิ๊วดำ แต่งสีสันเนาะ เนี่ย เฮาก็ปรุงมาเอี้ย แล้วเฮาก็โกนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เนี่ยหันก่อ ปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็แห้งแล้วเนี่ย หันก่อ น้ำตี้เฮาใส่ไปหน้อยนึ่งนั่นนะ พอมันได้ตี้แล้วนะ เฮาก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าตี้เฮาทอดไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเด้อ ใส่ไปนักๆ เลยใบกะเพราเนี่ย ใส่นักๆ มันหอมดี เนี่ยหันก่อ โกนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะเนี่ย หื้อใบกะเพรามันสลดเนาะ พอมันโดนความฮ้อนแล้วนะ มันหอมหอมอะ เนี่ย ปิ๊กไปปิ๊กมา ผัดไปผัดมาอย่างเงี้ย หื้อมันโดนความฮ้อนนะ เนี่ยหันก่อ มาเอี้ย ได้ตี้แล้วนี่ แล้วก็โรยพริกไทยลงไปแหมสักหน้อยเนาะ มันจะได้หอม ผัดกะเพรานี่นะ ผัดหื้อลำนะ เฮาต้องผัดแห้งๆ จะเอี้ย ลำดี แล้วละ ตักใส่จานได้เลย น่ากิ๋นขนาดเลยอะ หันก่อนี่ โอ้ย ใบกะเพรานักๆ นะ กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ อู้ เหมาะขนาดอะ ปะ เฮาไปกิ๋นข้าวกั๋น